ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ครับคนจะทำการพูดถึงการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่นะครับคนหรือว่าสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดในส่วนของวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับคนว่าจะเป็นแพ็คตำนานนะครับคนหรือว่าอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ครับคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่ จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่สำหรับวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับทุกคนก็เรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับแพ็คนักเตะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกคนก็คือแพ็คที่เข้ามาใหม่นะครับทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งแพ็คด้วยกันนะครับทุกคนก็คือแพ็คของ Epic หรือว่าแพ็คของตำนานนั่นเองนะครับสำหรับตำนานที่จะหมดอายุไปนะครับทุกคนเป็นตำนานของ Epic Italian League Midfielder นะครับซึ่งจะหมดอายุไปวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับทุกคนสำหรับแพ็คนี้เลยนะทุกคนหรือว่าแพ็คที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับก็คือวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับก็ไม่สามารถเปิดได้แล้วนะครับเพราะว่ามันหมดอายุไปวันจันทร์เก้าโมงเช้านั่นเองนะครับ และนอกเหนือจากนั้นก็คือจะมีแพ็คใหม่เข้ามาแทนที่หนึ่งแพ็คนะทุกคนเป็นแพ็คของเนี่ยทุกคน Epic National Attacker ทุกคนหรือว่าแนวรุกของทีมชาตินะครับ ก็นำทัพโดยฟิลิปโปอินซากิทุกคนราอุลกอนซาเรสผมและก็สตอยโควิกนะครับ รวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก แปด คนตามนี้เลยนะครับก็ทุกคนเล็งใครไว้บ้าง อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนักเตะแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็คือมีเพิ่มเข้ามาแค่หนึ่งแพ็คเท่านั้นนะครับหลังจากนี้ก็คือเป็นในส่วนของ อีเวนต์การแจกฟรีนี่ครับทุกคนสำหรับอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนเริ่มไล่เรียงกันที่ อีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์แรกคืออีเวนต์ของทีม Play Fun นะครับทุกคนอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับแล้วก็วันจันทร์เก้าโมงเช้าก็คือมีการแจกฟรีเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ต่อมาอย่างที่สองนะครับเป็นอิตาเลียนลีกครับคนหรือว่าเป็นอิตาเลียนคลับอีเวนต์นะครับเป็นรูปภาพของ เอ ซี มิลานนะครับอันนี้ก็สิ้นสุดแล้วเช่นกันนะครับ ต่อมาเรามาดูอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอีเวนต์ด้วยกันก็คือเป็นทัวร์อีเวนต์ของอิตาเลียนคลับอันนี้นะครับทุกคนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมเพิ่มเติมในส่วนของวันจันทร์เก้าโมงเช้านั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคนสำหรับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็สิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.